ในเมืองริมทะเลที่แสนสงบฟ้าใสหญิงสาวที่มีรอยยิ้มสดใสราวกับแสงอาทิตย์เธอเป็นที่รักของทุกคนในเมืองด้วยนิสัยที่อ่อนโยนและความมุ่งมั่นในชีวิต วันหนึ่งเธอได้พบกับภูผาชายหนุ่มผู้เงียบขรึมและเด็ดเดี่ยวเขาเป็นคนที่มีมุมมองต่อชีวิตที่ต่างจากคนอื่นๆ เพราะเขาเคยผ่านประสบการณ์ที่ยากลำบากในชีวิตมาแล้ว ความสัมพันธ์ของฟ้าใสและภูผาเริ่มต้นอย่างช้าๆ แต่แน่นแฟ้นทั้งสองคนมีสิ่งที่เติมเต็มกันและกันฟ้าใสทำให้ภูผาได้เห็นความงดงามของชีวิตในขณะที่ภูผาทำให้ฟ้าใสได้เรียนรู้ถึงการเผชิญหน้ากับอุปสรรคอย่างเข้มแข็ง แต่ชีวิตไม่เคยราบรื่นเสมอไปเมื่อวันหนึ่งฟ้าใสได้รับข่าวร้ายว่าเธอป่วยเป็นโรคร้ายที่ต้องต่อสู้กับมันอย่างหนักหน่วง เธอรู้สึกท้อแท้และหวาดกลัวกับอนาคตที่ไม่แน่นอน แต่ภูผาไม่ยอมให้ฟ้าใสเผชิญกับสิ่งเหล่านี้เพียงลำพังเขาคอยอยู่ข้างเธอในทุกๆวันแม้ว่าจะเป็นวันที่ยากลำบากที่สุด
ฟ้าใสความรักของเราไม่ใช่แค่การทำให้เรามีความสุขในวันที่สดใส แต่มันยังทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นในวันที่ยากลำบาก
ภูผาบอกกับเธอในวันที่เธอรู้สึกอ่อนแอที่สุด ทุกครั้งที่ฟ้าใสต้องผ่านการรักษาที่ทรหดภูผาจะอยู่ข้างๆเธอเสมอ เขาไม่ได้แค่ให้กำลังใจเธอแต่เขายังเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เธอไม่ยอมแพ้ต่อโรคร้าย ความรักของภูผาทำให้ฟ้าใสรู้สึกว่าเธอมีพลังมากพอที่จะต่อสู้กับทุกสิ่ง วันเวลาผ่านไปฟ้าใสเริ่มแข็งแรงขึ้นแม้ว่าการเดินทางครั้งนี้จะไม่ง่ายแต่เธอและภูผาก็สามารถผ่านมันไปได้ด้วยกัน ความรักที่พวกเขามีต่อกันไม่ใช่แค่การมอบความสุขในช่วงเวลาที่ดี แต่เป็นการทำให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นเมื่อเผชิญกับความท้าทาย ฟ้าใสและภูผาเรียนรู้ว่าความรักที่แท้จริงคือการอยู่เคียงข้างกันในทุกช่วงเวลาไม่ว่าจะเป็นวันที่ยิ้มแย้มหรือวันที่ร้องไห้ ความรักทำให้พวกเขามีความสุขแต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นความรักทำให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นพร้อมที่จะเผชิญกับโลกทั้งใบ นิยายเรื่องนี้สะท้อนถึงความรักที่ไม่ใช่แค่ความสุขแต่เป็นพลังที่ทำให้เรากล้าหาญและเข้มแข็งในวันที่โลกไม่เป็นใจ ความรักแท้จริงจะคอยยืนเคียงข้างเราในวันที่ยากลำบากที่สุด พร้อมกับทำให้เรารู้ว่าเราสามารถผ่านทุกสิ่งได้หากมีคนที่รักและสนับสนุนเราอย่างไม่มีเงื่อนไข